วันนี้เราจะมาลองเล่นวิทยาศาสตร์กัน โค้ก เมนทอสเป่าลูกโป่ง ก็จะมีโค้ก มีเมนทอส เป่าลูกโป่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะพังหรือปัง อย่างแรกเราก็จะใส่เมนทอสเข้าไปในลูกโป่ง กี่เม็ดดีสัก2เม็ดดีไหม ก็ใส่2เม็ดแล้วกัน โอ้ยจะใส่ยากหน่อยนะ ไอ้ลูกโป่งมันไซส์เล็กเกินไป พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง ดูค่ะดูมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันได้แค่นั้นเหรอ มันได้แค่นั้นเหรอลูก มันไม่แรงเลยอ่ะ2เม็ด เอ้ามันเริ่มพองแล้วมันเริ่มพองแล้ว มันเริ่มพองแล้ว มันเริ่มพองแล้ว ใส่ไป2เม็ด อีกขวดนึงต้องลอง3เม็ดดู ว่ามันจะได้ประมาณไหน มาเลยอันนี้ก็ตั้งไว้อย่างนี้ ขวดที่2เราจะทำขวดที่2ก็เหมือนเดิม จะมีโค้ก เมนทอสเป่าลูกโป่ง อันนี้เราจะใส่อันเมื่อกี้เราใส่ไป2เม็ด ก็มันจะได้ประมาณนี้ เดี๋ยว ขวดที่2เราจะใส่3เม็ด พร้อมยังพร้อมยัง ใส่กี่เม็ดละ 2อีกเม็ดหนึ่ง ใส่ได้ปะ โอเค มาดูกัน มาดูกัน อันนี้ใส่3เม็ด 3เม็ด ดูซิว่ามันจะเป่าได้ประมาณไหน พองแล้วครับ พองแล้วครับ โอ้ พองแล้ว ลูกโป่ง ลูกโป่งมาแล้ว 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 ลูกโป่งมาแล้วครับ ลูกโป่งมาแล้วครับ ทำไมมันเอียงอ่ะ ลูกโป่งมาแล้วครับ อันนี้มันรั่วป่ะลูก ไม่ได้รั่ว เอา3เม็ด เมนทอส3เม็ด กับเมนทอส2เม็ด ทำไมมัน เอายังไม่ลงอีกเม็ดหนึ่งยังไม่ลงเห็นไหม มันเหมือนมีลมออกมาตรงนี้ ไหนใช่ปะ เหมือนมีลมมันออกมาใช่ไหม เมนทอส3เม็ด เมนทอส2เม็ด แต่ลูกโป่งมันจะเป่าได้ใหญ่กว่า แต่เมนทอส3เม็ดอะดูค่ะทุกคน มันได้แค่นี้เองอะ มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะเล็กกว่า ไปเอาไม้จิ้มฟันมา เราลองจิ้มดูว่ามันจะเป็นยังไง จิ้มยาก จะจิ้มอันไหนก่อนเอาจิ้ม จิ้ม แม่จิ้มก่อนเหรอ เรามาดูกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอามาจิ้มฟันจิ้มดูว่ามันจะระเบิดไหม
ตรงนี้
แม่เจ้า จับไว้ลูก จับไว้ อุ้ยแม่แตก จับไว้ แม่
สรุปแล้วปังมากๆเลยค่ะทุกคน
เราก็จะใส่ เมนทอสเข้าไปในลูกโป่ง กี่เม็ดดีสัก2 เม็ดดีไหมก็ใส่2 เม็ดแล้วกัน เฮ้ยโอ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย มันพุ่งแล้ว มันเร็วมากเลยทุกคน